สวัสดียามเช้าครับ ยามเช้าวันนี้ตาก็จะเข้าไปรับยายที่บ้านนะครับ เมื่อวานว่าฝนจะตกก็ไม่ตกนะครับ จะเข้าไปรับยายที่บ้าน แล้วก็ถ่ายสวนยางป้าแตนน้องโอมก่อนนะครับ จะถ่ายคลิปนะครับ ให้ถ่ายให้ดูหลายวันแล้วครับ ครับ เดี๋ยวตากลับกล้องนะครับ ไปกันนะครับ นี่ครับ พอมันเต็มแล้วครับ มันเต็มแล้วก็เขาจะหยุดนะครับ รอเก็บขายวันนี้ <coughs> วันนี้ก็คงเก็บขายมั้งเนาะ เต็มไปหมดนะครับ ถ้ามันเต็มแล้วก็ต้องเอาออกนะครับ เอาออกแล้วก็กรีดใส่ใหม่เนาะ โอ้ ตรงนี้หยดทิ้งหลายเลยเนาะ มันเต็มแล้วเขาไม่ใส่ปุใหม่เนาะ หยดทิ้งหลายเลย ถ้าฝนตกเนี่ยก็จะน้ำยางเยอะนะครับ น้ำยางจะเยอะนะครับ ถ้าฝนตกนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ฝนไม่ตกก็ มันก็ดีอยู่นะครับ ก็ดินมันดีเนาะ ดินมันดี มันมีน้ำยางเยอะนะครับ แต่ไม่เท่ากันนะครับ บางต้นก็ใหญ่ บางต้นก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาเนาะ บำรุง ก็นี่แหละครับ ก็คืออาชีพ <coughs> หลักของคนหลังเขานะครับเนาะ พื้นที่ไม่มากแต่ว่าได้เงินทุกวันนะ กรีดยางนะครับ แต่ก่อนก็เห็นลูกๆมากรีดยางเนาะ น้องโอมก็มาช่วยหยดน้ำกรดเนาะ น้องเอาน้ำมนต์นะครับ พ่อแม่พามานะครับ แต่ว่าทุกวันนี้ไม่ละครับ เปลี่ยนนะครับ <coughs> โทษทีนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนแล้ว น้องโอมก็เคยคุยกับตาว่า โอ้ย ไม่ได้ไปตั้งนานแล้วพ่อใหญ่เอ้ยว่ะ ตั้งแต่คุยตั้งแต่ตาอยู่กับน้องโอมเนาะ อยู่บ้านน้องโอมน้องน้ำมนต์ ก็ว่าจะพากันมาเที่ยวอยู่ ไปไปมามาก็เลยไม่ได้มา แต่ก็เขาโตแล้วเขาคงจะมา เขาโตเป็นหนุ่มแล้วเขาคงจะมาเนาะ เราไปไม่ได้ก็ อาศัยให้เขามาหาเราดีกว่าเนาะ เพราะเราก็แก่แล้วเนาะอายุเยอะแล้ว ให้ลูกให้หลานมาหาเราดีกว่า มันก็ สบายนะ ตอนเช้าก็ได้เห็นแล้วเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์มา ลุงกับป้า มาทุกวันนะ ตาก็อยู่นานะครับ เดี๋ยวก็ ตาก็จะเข้าไปรับยายนะครับ เส้นทางก็ไม่ไกลนะครับ <coughs> ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปในบ้านนะครับก็ไม่ถึง10 นาทีนะครับ ไม่ถึง10 นาทีก็ถึงแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ กลับออกมาก็ หาหญ้าให้วัว หาหญ้าให้วัวนะครับ แพะก็ได้ยินเสียงคนก็ไม่ได้นะครับหิวนะครับ วันนี้น้าแต่คงตัดหญ้าตรงนี้นะให้วัวเนาะ ครับนี่ก็ เป็นเส้นทาง เข้าไปในบ้านนะครับเป็นเส้นทางเข้าไปในบ้านนะครับ ของแม่น้องก็ ว่าจะกรีดนะครับ ได้ยินพูดอยู่เมื่อวานว่า จะให้พ่ออนามัยกรีดยางแล้วเนาะ เมื่อวานก็คุยกันเรื่องจะทำบุญ หาน้องนะครับ จะทำบุญหาน้องก็ ยัง เราก็ คุยกันแต่ยังไม่ได้ตกลงว่าเป็นเดือนไหนวันไหนนะครับ เดี๋ยวก็คงทำปีนี้นะ คงทำปีนี้แหละเนาะ เพราะว่าจะทำมานานแล้ว 3 ปีกว่าแล้ว 3 ปีกว่าแล้วนะครับ ก็เลย จะทำบุญ เนาะ ทำบุญ ให้มันเสร็จสิ้นเนาะ ให้น้องได้ไปสู่สุคติ ยังไงยังไงก็ ทำให้ คนรู้จักบ้านกกอกคนรู้จักกันเยอะนะ เป็นข่าวดังมาก เนาะช่วงนั้นนะครับ ดูข่าวว่าฝนตกตรงภาคกลางเนาะ ภาคกลาง ภาคกลางภาคเหนือ บ้านแถวบ้านตาก็ตกอยู่ ที่เต่างอยเนาะ มาไม่ถึงโอ้วันนี้มา ไม่อยากให้มาถึงจังเลยวันนี้เนาะ เพราะว่า ฝน มันแล้งนาน มันแล้งนานนะครับ หญ้านี่ก็เยอะเนาะ หญ้านี่ก็เยอะ ก็ เดี๋ยวจะมาหาหญ้าตรงนี้ ให้วัวเนาะ มั้ง วันนี้เนาะ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับเป็นบรรยากาศยามเช้า ที่ทุ่งนาป่ายางนะครับ นู่นเขาเก็บยาง นี่ก็เป็นญาติของญาติพี่น้องกันทั้งหมดนะครับ <coughs> เป็นเครือญาติกันทั้งหมดนะครับ สวนยางสองแปลง แต่ก่อนก็ทำได้มันสำปะหลังแต่ว่าทุกวันนี้กลับมาทำยางนะครับ กลับมาทำสวนยาง ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ